คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดคุยแค่เฉพาะเรื่องของทีมของ Yixuan อย่างเดียว เหตุผลที่มาทำแยกเพราะว่ามันเยอะเกินไปในคลิปที่แล้ว ผมว่ามันแน่นเกินไปแล้วเลยแยกให้นะครับ ถ้าใครมาดูที่คลิปนี้เลยแล้วอยากรู้เรื่อง mechanic เนี่ยลิงก์ที่ description เหมือนกันนะครับ คุณย้อนไปดูได้เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ ใครงง combo ก็มีในคลิปเปิดเหอะนะครับ คลิปนี้เฉพาะทีมเลยนะเพื่อเป็นการเสียเวลาป่ะเข้าทีมเลยสำหรับเรื่องทีมนะครับ footage ที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น combo แบบ easy ซะหมดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเสถียรแล้วก็เวลาคุณเล่นจริงๆอ่ะเราเป็นมนุษย์เนาะมันมี human error มันผิดพลาดได้อยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ test หลายทีมแล้วก็ test ใน DA ก็คือ Deadly Assault มันค่อนข้างนานด้วยครับต่อรอบฉะนั้นถ้ามันมี error มันต้องอัดใหม่หมดเลยคุณฉะนั้นสกอร์ที่เห็นมันสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับตามฝีมือของคุณเพราะพวกผมที่อัดลากันจะตายอยู่แล้วเพราะผมก็เลยเอา combo easy แหละถ้าเกิน easy ไปกดไม่ไหวแน่ๆสมองเบลอสำหรับเรื่องของตัวละครนะครับทุกตัวจะใส่อาวุธประจำตัวของตัวเองทั้งหมดถ้าเป็นตัวละคร rank S ก็จะเป็นแค่ M0 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่เป็น rank A เนี่ยบางตัวอาจจะมีใช้ M6 บางตัวอาจจะมี M0 เดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้ครับส่วน footage ที่ใช้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ตัว 1 ก็คือเจบัลเล่และ 2 ก็คือปัมเปย์สำหรับ Yixuan โซโล่นะครับโดยที่มีแค่ประจำตัวอย่างเดียว test ใน DA เนี่ยคะแนนก็ขึ้นลงตาม disc ที่มีและก็ skill play นะครับฉะนั้นจริงๆเรื่องทีมถ้ามันเล่น DA โซโล่ผ่านคุณไม่ต้องปวดหัวอะไรกับมันมากก็ได้นะแสดงว่าตัวละครมันบ้าอยู่พอสมควรเลยคุณ เอาทีมแรกก่อนนะครับก็คือ Yixuan บวกอาโปแล้วก็แอสตาเหยาทีมนี้เนี่ยทำ combat score ได้ที่ 38,541 นะอย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วเลยว่าแพนแจก Sheer Force ให้มากกว่าแอสตาซะอีกคือแอสตาแปลกเป็น ATK แล้วมาแปลงอีกทีหนึ่งนะคุณเข้าใจใช่ไหมถ้างงไปย้อนคลิปเก่าวิธีการเล่นทีมนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่า Yixuan เนี่ยจะยืนสนามสลับกับอาโปออกมาแจก buff เป็นช่วงๆพยายาม save พลังงานจากอาเปาไว้เมื่อเวลาศัตรูใกล้ stun ด้วยนะครับด้วยความที่ตี้นี้ไม่มี stun แบบ stun แท้ๆนะเลยทำให้การ stun ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับตี้ที่มี stun นะครับแต่ข้อดีคือคุณได้ ulti แล้วก็มี Technic Point ไว้จ่ายก่อน1รอบได้เลยครับเพราะว่าคุณยืนซัดอยู่หน้าสนามนานไงคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณได้จ่าย skill counter บ่อยแค่ไหนด้วยนะโดยรวมตี้นี้คือ damage ค่อนข้างหนักข้อเสียเดียวของตี้นี้คือการ quick assist เป็นปัญหาตอนที่มอน stun แล้วเราอยากจะสลับอาโปมาแจก buff ก่อนที่จะ burst ulti และก็ skill มันจะติด quick assist พอสลับมาอาโปผ่าน quick assist ปุ๊บอาโปก็จะโจมตีใส่มอนทันทีทำให้ QTE บังคับ chain วิธีแก้ก็คือ buff ไปก่อนตั้งแต่เนิ่นๆครับก็รอให้ quick assist หมดเวลาก่อนแล้วค่อยสลับแต่ buff ก่อนมอน stun น่ะจริงๆแล้วมันง่ายที่สุดแล้วคุณไม่งั้นมันจะเสียเวลาและต่อไปคือกรณีที่เราปรับอาโปเป็น M6 แล้วเพราะว่าคุณก็อยากจะรู้ว่ามันดีขึ้นแค่ไหนคำตอบคือ Combat Score ดีขึ้นมาเป็น 41,735 ครับในแง่ของการเติม damage เนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะเรื่องพลังงานก็ดีขึ้นมาจากเดิมหน่อยด้วยเพราะว่า M2 ของอโปช่วยเรื่องพลังงานแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าที่สมมุติว่าคุณได้ Yixuan ไปแล้วคุณจะไปนั่งไถจน M6 ไหม และยิ่งมันเป็นตัว A rank ถึงมันจะมีแค่ 2 ตัวก็ตามมานะ แล้วคุณไม่ได้มี plan จะให้ Yixuan ของคุณไปต่อ ผมว่าอย่าเลยครับ มันไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาด M6 ก็ได้ แต่ถ้าแบบคุณใกล้แล้วมันขาดนิดหน่อยจะกดก็กดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างไกลมากอย่ากดเลยครับ เก็บไว้เปิดตัวอื่นดีกว่า เพราะตามธรรมเนียมครับ อันนี้ rank A ที่มันก็มีตัวแบบนี้ rank S เจียผม ต่อไปจะเป็น Yixuan บวกกับแพน M0 แล้วก็ซีซ่าครับที่นี้จะมี combat score ที่ 36,490 ทีนี้ damage จะหายจากแอสซ่าไปก็จริงครับ แต่ว่ามันใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะคนที่เล่นไม่เก่งเนี่ยตี้นี้ดีขึ้นเยอะครับเพราะว่าไม่โดนตีกระเด็น เพราะว่ามีโล่ให้แถมตัวเราเองก็สามารถทำการสวนกลับมอนได้อยู่แล้วโอกาสที่จะเสียโล่มันก็น้อยลงไปอีกทำให้มันเล่นแล้วปลอดภัยกับชีวิตแบบมาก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 ครับแต่การ stun เนี่ยด้วยความที่ซีซ่าเป็นกึ่ง stun เนาะเลยทำให้การ stun มอนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ๆกันกับหลอดถ้าไม่ตายของเทคนิคเลยครับมันก็เลยจ่ายทิ้งก่อนทีหนึ่งไม่ได้นั่นเองเป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นง่ายครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นสบายๆเลย ต่อไปคือตี้ Yixuan อาโป แล้วก็โคเรดะครับกรณีตี้นี้เนี่ยจะได้สกอร์แค่ 29,476 ถึงแม้ว่าโคเรดะจะเป็น stun แท้ก็ตามครับขนาดอาโปขึ้นไป M6 แล้วอย่างในกระ31,391สำหรับ combat score เหตุผลก็เพราะว่าโคเรดะครับมันมีอยู่ 2 ข้อใหญ่เลยที่เป็นปัญหาครับ stun ไวเกิน Yixuan เก็บ ulti ไม่ทันครับอันนี้เกิดขึ้นได้กับทุกตัวที่เป็น stun แท้นะคุณคือแค่ตี้นี้โคเรดะมัน burst แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเห็นชัดที่สุดแล้วนะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมจูฟูฟูถึงมี max cap ที่ 4,000 เดซิเบลก็เป็นได้ อีกข้อหนึ่งก็คือตัวโคเรดะไม่ได้ buff อะไรเลยครับให้ chain ซึ่ง chain ของ Yixuan เราก็ได้ใช้อยู่จำนวนน้อยครั้งมากๆครับสภาพก็เลยเป็นตามนี้เลย ต่อไปคือ Yixuan บวกกับอโป M0 แล้วก็เพาคร่า M6 ครับตอนแรกคิดว่าไม่ work พอเล่นหลายๆรอบแล้วเอ้าไม่ work ว่ะ combat score ได้ที่ 36,249 เลยแต่เพาคร่า M6 นะครับแต่ที่นี้ต้องคิดเยอะนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องการสลับตัวซึ่งถ้าแม่งพลาดแม่งหายไปเลยด้วยนะเหตุผลที่มันคิดเยอะมันมีอีกอย่างก็คือตัวเผาค่า parry หรือว่าทำหลบหลีกสมบูรณ์หรือสลับมาที่ Yixuan ทำการเคาน์เตอร์ จังหวะไหนควรใช้อะไรดีให้เผาค่ามันมี skill จ่ายไหมหรือว่ารอบหน้าเราสลับมาจ่ายดีแม่งคือตี้ quick swap คุณคนคิดเยอะเนี่ยผมบอกเลยมันคนคิดไม่เยอะเนี่ยผมบอกเลยรวนเพราะว่ามันจุกจิกเรื่องการใช้ quick assist ครับเพราะว่าอาโบส่ง buff ย้อนหลังเผาค่าส่ง buff ย้อนหลังโคตรลำบาก ฉะนั้นแล้วคุณจะสลับเผาค่ามาเติมมาแต่คุณก็ต้องผ่านอาโบก่อนถึงจะไปถึง Yixuan ได้ ใครไม่ชินผมบอกเลยติดแน่ๆครับ ส่วนใครชินก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรครับ แต่จะเป็นแง่ดีก็ได้สำหรับการสลับมาที่อาโปปุ๊บจ่าย buff ส่งให้ Yixuan แต่กรณีที่เรายังไม่อยาก buff มันก็จะดูแบบ what the hell ไงคุณ มันก็จะมีข้อติดขัดแน่ๆแหละ แต่ว่าถ้าเล่นได้เยอะประสบการณ์ช่วยได้ครับ แต่บอกเลยถ้าเล่นแล้วเล่นได้เนี่ยตี้เนี้ยสนุกครับแต่เหนื่อยนะกูเตือนแล้วนะเหนื่อยนะแล้วก็ใครที่อวยอาจารย์ตี้นี้อาจารย์ได้ take feel มันๆเพราะว่าที่เหลือมัน quick assist หมดเลย ต่อไปคือ Yixuan กับอโป M0 แล้วก็ Trigger ครับ อันนี้ combat score อยู่ที่ 36,557 เรียกว่าทีมระเบิดตาเลยก็ได้นะคุณทีมนี้คือมองอะไรไม่รู้เรื่องอีกต่อไปแล้วเอฟเฟกต์เต็มไปหมดจอก็สั่นคืออีกนิดเดียวออฟตัดจะเข้าไหมตาจะบอดแล้วคือต้อง mark ไว้ก่อนเลยนะครับว่า trigger ตัว core passive มันไม่ติดนะครับฉะนั้นมันจะ stun ช้าลงแต่เอาจริงๆนะก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะถ้า stun เร็วเกินไป Yixuan จะเก็บ ulti เวอร์ชันเดซิเบลไม่ทันเรื่องแรกบอกก่อนเลยมอนล้มค่อนข้างไวแต่ขณะเดียวกันในช่วงที่ไม่ล้มเนี่ย damage ของ Yixuan ก็จะแรงขึ้นจาก stun multiplier ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะแต่มีเรื่องน่าอึดอัดใจเหมือนกันครับสลับตัวแบบเดียวกันเลยครับย้อนหลังทั้งคู่ไหนจะมีจังหวะยิงเก็บชาร์จอีกและบอกเลยคอมใครไม่พร้อมมึงกระตุกแน่ต่อไปคือกรณีที่เราใช้ stun เป็นฉิงยี่แทนครับจะได้ combat score ที่ 33,969 ครับคือพูดตรงๆว่าฉิงยี่ยังไงมันก็เป็นฉิงยี่เหมือนเดิมครับมันอึดอัดครับจะ Yixuan หรือจะใครใช้ ulti เดซิเบลไม่ทันนะคนนะครับมันหา run ที่ทันไม่ได้เลยแถมต้องเสียเวลาฉิงยี่มายืนลำด้วยแต่ถ้าคนที่มี M ความเสียเวลามันจะลดลงไงคุณ DPS หายไปเยอะมากในช่วงนั้นครับถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับแต่ความอึดอัดของฉิงยี่ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้ามอนตันยากๆผมว่าดูดีเลยนะเพราะมันต้องลำอยู่แล้วไงต่อไปกรณีที่เราใช้เป็น Lucy ครับอันเนี้ยดูดีกว่าโคเรดะอย่างเห็นได้ชัดครับคือ Yixuan มันไม่ต้องการตัว stun ขนาดนั้นก็ได้ครับเพื่อจ่าย ulti 2รอบในการที่จะให้มอนล้มในมอนรอบนี้นะแต่ว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกก็คือเฮ้ยคุณต้องคอยเติม buff เรื่อยๆนะแล้วก็ต้องเติม buff ทีละตัวนะแต่ถือว่าเป็นทีม S2P ที่โคตรมีประสิทธิภาพเบื้องต้นตีนี้เลยครับทีมถูกด้วยทีนี้มาคุยในกรณีที่คุณดวงดีมากคุณได้พระอาจารย์โดยที่คุณยังไม่มีอโปก็ให้ใส่ตัว buff ไปเพิ่มมาแหละครับเนาะเช่นอ่ะตีแรกซีซ่ากับเหยาจะได้ combat score ที่ 4602 เอาพี่ไหมมันดีกว่าโปอีกอะคือมันได้คะแนนเยอะกว่ามันไม่แปลกแล้วครับคุณอโปมัน A rank คุณล่อใส่ S มา2ตัวเทพทั้งคู่แถมมีตัวช่วยเร่ง stun อีกนะเข้าใจด้วยนะแล้วก็เล่นสบายมากๆด้วยเพราะว่ามันมีโล่ด้วยไงและอีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องสลับอะไรบ่อยแล้วสลับซีซ่ามา parry มันก็ rebuff ด้วยข้อตอบโจทย์ต่อไปคือเป็นพาวคราบกับแอสตาครับคือถ้าเทียบกับเตียโปเนี่ยอันเนี้ยจะง่ายกว่าเพราะว่ามันแก้ไขการส่งตัวได้ครับมันไม่ได้ส่งหลังทั้งคู่ไงมันมีหน้ากับหลังมันก็เลยไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่ครับ combat score ก็ดูดีด้วยครับแต่อย่าลืมนะคุณพาวค่าอันนี้ M6 นะครับแล้วก็พาวค่ามันช่วยเดสได้ดีกว่าอโปมันก็เลยแต้มดูดีกว่านิดนึงต่อไปคือใช้ซีซ่ากับ Lucy อันนี้ combat score ที่ 34,692 ครับถ้ามีตัวน้อยและคุณเปิดเซตคู่นี้มาแล้วเนี่ยตอบโจทย์นะคุณมันเอามาใช้ด้วยกันได้เพราะว่าเหยามีตัวเดียวตีดีก็เล่นง่ายเล่นสบายอยู่ครับสลับมาค่อนข้างบ่อยอยู่แต่สุดท้ายถ้ามีอโปใส่อโปใส่นะคุณนะและสุดท้ายก็คือวิเวียนกับแอสตานี่คนถามเยอะมากครับ combat score ได้แค่ 36,799 ครับคือคนถามเยอะจนต้องทำให้ต้องเข้าใจก่อนนะ Personal Damage วิเวียนเนี่ยคือเลข A Bloom ที่มาจาก Yixuan คือมันน้อยมากครับส่วนเลขที่มันได้เยอะ A Bloom เยอะๆมันจะมาจาก damage ส่วนตัวของวิเวียนล้วนๆเลยเพราะอย่างที่บอกมันคือ A Another Ether มันก็เลยไม่ได้แรงขนาดนั้นครับแต่มันก็มาถี่แล้วก็มาบ่อยมันก็ถือว่าช่วยเติม damage ได้แต่ว่าแยกเถอะวิเวียนแยกดูดีกว่าเชื่อผมหลักๆเรื่องทีมก็มีประมาณนี้นะครับใส่เป็นสกอร์ใส่เป็นไว้ให้หมดทุกอย่างเนาะว่าเฮ้ยสกอร์มันอยู่เท่าไหร่จริงๆคุณสนใจแค่ combat score เป็นหลักก็ได้นะครับที่เหลือมันแล้วแต่จังหวะการเล่นเนาะโฟกัสแค่ combat score ก็พอที่แยกออกมาเพราะว่ากลัวมันยาวเกินไปเฉพาะตรงนี้มันก็10 นาทีแล้วถ้าไปอยู่ที่คลิปนู้นอีกมันจะยาวเกินไปผมกลัวคุณจะแตกกันนะครับอีกหน่อยอนาคตถ้าตัวหลังๆมันเริ่มเยอะอย่างนี้อีกมันก็แยกอีกคุณก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับส่วนคนที่มันดูในตอนที่ตัวละครมันออกไปนานแล้วหรือมัน rerun แล้วอย่างเงี้ยคุณทุกอย่างอ่ะมันไปตามกาลเวลานะครับวันที่อัดวันที่ลงมันคือวันที่ตัวออกถ้าคุณผ่านไปมานานแล้วอย่างเงี้ยเริ่มมีคนเขาทำแบบอื่นเพิ่มซึ่งมันก็ดีนะคุณมันเป็นประโยชน์กับคอมเมอร์มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคุณนะฝากไว้เท่านี้แหละแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ